หนึ่งเทคนิคแก้การติดหวานอย่างเห็นผลล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชอ้อจาก happy slen ค่ะ วันนี้พูดถึงหนึ่งเทคนิคที่แก้การติดหวานเห็นผลล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เอามาจากตัวอ้อเองเลยนะ เพราะอ้อเป็นคนที่ติดหวานมาก ใครที่ติดตามคลิปอ้อจะรู้เลย อ้อพูดทุกคลิปเลยว่าแต่ก่อนสมัยก่อนนะ อ้อเคยเป็นคนที่ติดหวานจัดเลยนะคะ กินกาแฟกาแฟร้อนนะ ใส่น้ำตาลสี่ช้อน ถ้าเป็นแบบว่าน้ำตาลเทียมก็คือสองซองครึ่งหรืออะไรเงี้ยสองซองสองซองครึ่ง ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็คือสองช้อนโต๊ะพูนๆนะน้ำตาลอะไรเงี้ย เป็นคนที่ชอบกินหวานมากติดลูกอมลูกหวาดอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลานะ อีนี่เป็นคนติดหวานอย่างรุนแรง แต่พออ้อมาใช้เทคนิควิธีนี้นะคะ อ้อเลิกกินหวานได้เลย ซึ่งมันเป็นเทคนิคที่ทำให้สามารถตัดหวานได้อย่างรวดเร็วที่สุด แล้วก็เห็นผลล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีวิธีไหนที่เห็นผลเท่านี้อีกแล้ว นั่นคือการหักดิบ อ้อบอกเลยนะ ถ้าคุณไม่หักดิบมันก็เหมือนเราเสพยาเสพติดอะเออแบบขอสูบบุหรี่อะสูบบุหรี่อะเฮ้ยขอแบบลดลดวันละมวนวันละมวนวันละมวนมันก็สูบอีกยาวเลย ถ้าคุณตัดคือไม่กินเลยอ้อไม่กินหวานเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมยิ่งเรากินหวานความหวานมันคือสารเสพติด มันจะทำให้เราอยาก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 แล้วมันไม่ใช่แค่สารเสพติดนะ มันยังไปกระตุ้นอินซูลินที่เป็นฮอร์โมนของความหิว ฮอร์โมนของการสะสมไขมันอีกด้วย ดังนั้นถ้าคุณอยากตัดในเวลารวดเร็วอยากลดน้ำหนักในเวลารวดเร็วอ้อแนะนำเลยนะคะ หักดิบ วันแรกที่อ้อตัดสินใจลดน้ำหนักนะคะ จากกาแฟที่เคยใส่น้ำตาลเยอะๆนะ อ้อกินกาแฟดำเพียวๆเลย ไม่ใส่น้ำตาลเลยจากคนที่ติดชาเขียวเออชาอะไรไข่มุกอะชานมไข่มุกแบบว่าเพิ่มหวานแล้วก็ double มุกนะคะ ตัดเลยคือไม่ดื่มเลย แล้วก็ไปดื่มแต่น้ำเปล่าเท่านั้น จากคนที่กินชาเขียวแบบลาเต้เพิ่มวิปครีม แล้วก็โรยช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็กินเป็นชาเขียวเพียวๆจืดๆเท่านั้นถามว่าตายไหมไม่ตายแล้วสุขภาพดีขึ้นด้วยคุณรู้ไหมเมื่อคุณลดหวานตัดน้ำตาลนะผิวคุณจะดีขึ้น เอออันนี้ทางการแพทย์อะนะเราก็ไม่รู้ว่าแบบว่ามันไปทำอะไรอยู่ในร่างกาย แต่อ้อเป็นคนสายปฏิบัติ แล้วเป็นคนปกติธรรมดาสามัญนะคะไม่ได้เรียนหมอมา รู้แต่ว่าเมื่อเรากินน้ำตาลน้อยลงหน้าแม่งไม่แก่ <laughs> ผิวดีขึ้นเฉยอุ้ยน้ำลาย <laughs> ผิวดีขึ้นเฉยเลย แล้วมันทำให้แบบว่าไม่ใช่แค่ผิวดีนะ มันทำให้สุขภาพเราดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเหนื่อยน้อยลง อันนี้เป็นเรื่องจริง แค่ตัดน้ำตาลนะดังนั้น ตัดไปเหอะเชื่ออ้อว่าไม่ตาย แต่ถ้าคุณกินเยอะคุณมีสิทธิ์ตายได้นะ อันนี้ไม่ได้แช่งแต่พูดเรื่องจริง ดังนั้นจะตัดก็ตัดไปเลยนะคะ แล้วอ้อได้รวมรวมทุกเทคนิคเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำตาลนะที่ทำให้อ้อสามารถลดน้ำหนักได้ แต่มันมีหลายเทคนิคมากนะทั้งการกินโปรตีนเท่าไหร่กินคาร์โบไฮเดรตแค่ไหน แล้วถ้าวันที่เราจำเป็นจะต้องไปงานเลี้ยงล่ะ ถ้าเราต้องกินขนมเราต้องทำยังไง แล้วถ้าเราหยุดกินแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงให้ไม่โยโย่หรือว่าถ้าน้ำหนักนิ่งเราต้องทำยังไงให้มันหลุดสภาวะนี้อ้อมีสอนทั้งหมดไว้ในคอร์สลดหุ่นครั้งสุดท้ายนะคะราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาทลงตอนนี้เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วแถมฟรีอีบุ๊กด้วยนะ แล้วก็ จัดรูปแบบอาหารเฉพาะให้รายบุคคลเลยนะคะ แล้วก็ถ้าลงภายในเดือนนี้อ้อมี coaching ให้ฟรี เจ็ด วันนะจ๊ะโฮโฮเป็นแบบตัวต่อตัวเลยนะจ๊ะเออถ้าใครสนใจทักมาได้ แต่ถ้าใครไม่อยากเรียนอยากได้เป็นอีบุ๊กเพื่อสรุปบทเรียนก็ได้นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นไฟล์นะ ส่งให้ในมือถือสามารถดูที่ไหนก็ได้นะ สะดวกมาก แต่ถ้าใครไม่อยากเรียนไม่อยากเอ่อได้อีบุ๊กอ่ะอยากให้อ้อ coaching ให้ตอนนี้มีตัวต่อตัวนะคะ เป็นแบบพรีเมียมเลยนะพรีเมียมคือแบบระดับสูงสุดดูแลดีที่สุดเลยนะคะ มีการโทรหาแล้วคุณสามารถเรียนคอร์สออนไลน์ได้ฟรีด้วยนะ แล้วก็มีการจัดเมนูให้เมนูอ้อสงวนสิทธิ์ให้เฉพาะพรีเมียมเท่านั้นนะคะ คอร์สอื่นอ้อไม่ได้จัดเมนูให้นะ แล้วก็มีการจัดรูปแบบอาหารเฉพาะรายบุคคลให้เลยนะคะ อันนี้ถ้าเป็นอะไรเรามีหมอคอยให้คำปรึกษาด้วยนะคะ แบบพรีเมียมเนาะแล้วก็ เอ่อถ้าเป็นแบบรายปีจะมีการการันตีผลด้วยนะคะ ถ้าไม่เห็นผลก็คือถ้าไม่ลดเลย หมดเอ่อหมดหนึ่งปีแล้วไม่ลงเลยอ้อคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะคะ ถ้าคุณทำตามอ้อนะแล้วไม่ลงอ้อคืนเงินเต็มจำนวนเลยแต่เท่าที่ผ่านมายังไม่มีนะคะ ยังไม่มีใครไม่ลงนะ แล้วก็แบบพรีเมียมจะมีคอร์สปั้นโค้ชเงินล้านแถมให้อีกคอร์สหนึ่งด้วย ซึ่งคอร์สนี้อ้อบอกเลยนะ คนเรียนแค่ สองถึงสาม อี พี จับหลักหมื่นกันหลายคนแล้วนะคะอ่ะสนใจแบบไหนทักมาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ sutidaสี่สี่ นะคะ เพจ YouTube TikTok ชื่อว่า happy slen เหมือนกันหมดเลยค่ะ ชอบช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ